หยัง
ค่ะขออนุญาตนะคะ ทะเบียนรถเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะเอาพระมาถวายนะคะพี่น้องเด้อทะเบียนรถ แปดห้าแปดเมื่อวานนี้ รถที่อัญเชิญองค์พระมานะคะเจ็ดแปดเจ็ดค่ะพี่น้อง โอ้ยสิมีแต่เลขเบิ่นเนาะเลขประหยัดงบประมาณเนี่ยเนาะ <laughs> เลขประหยัดงบประมาณ
ว่าประหยัดเด้อแต่ย่ามเขียนเขียนเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ว้าย ต้องได้เขียนอีกสุดใหม่เด้อ
ค่ะ
เอาลงมาคุณนาย
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี
อ่าเอาเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อพรพระรวยขอบคุณคุณยายจาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พัทยานะคะเนาะค่ะทำธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้หุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เลื่อมให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเด้อ
พัทยา สา ธุ สาธุสาธ
มารวมเฮ็ดรวมสุร้างศาลาการประเรียนเนาะค่ะคุณพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสาธุ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณแทนทางวัดทางว่าเฮาเนาะค่ะสาธุค่ะ ค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อเสียวยอดมื้อนี้เสียวยอดหมานนะคะพี่น้องมื้อนี้
หมานแต่เช้าเลยเนาะค่ะ
โอ้
หมาน
เสียอันอย่างเดี๋ยวอยากเจอหลวงปู่บ่ได้เจอ
หลวงปู่พาไปธุดงค์
ถ้าหลวงปู่มีจิตสัมผัส ก็ให้ไปบอก
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ในนิมิตในฝันเลยเด้
ค่ะแม่นไอเวลาสีเผิงนะคะสีเผิงอ้าปาก
อ
บอกปู่นี่เด้อผู้ขาอยากให้ปู่มาซอยนั่นซอยนี่ตอนนี้ผู้ย่อแผ่นดินได้ผู้ย่นเวลาใดก็ให้มาฮอดผู้ขามาถึงให้สิบบ้านซาหาบ้านลือให้สมสาย่าหลวงปู่บุญมีฤาษีเหยียบโลกให้ย่อแผ่นดินไปหาผู้ขาพัทยาผู้ละให้ให้ประจักษ์ตาในสายตาจังซี่นะคะสาธุ เราคุณแม่ทางเมืองเลยเพิ่นก็ไปบอกเลย เจ็ดสามมันว่าตุเจ้าสิถือเลขทั้งทั้งล่างทั้งบนว่าซั่นเพิ่นละรักดีใจเพราะมันตรงกันกับเลขหางประทัดพอดีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็โอ้ยบัดนี้ละสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้บ่ได้แท้เลขออกมาได้ทั้งเจ็ดสามมันล่างทั้งล่างทั้งบนแม่นว่า
ข้างล่างข้างบน
ค่ะ
ขอแม่นตังมื้อนี้เพิ่นพา อั่น ยายใส่ อั่น ชุดห่มขาวมาก็ดีแล้วเพิ่นว่า
อืมคุณยายสิได้โชคใหญ่อยู่ติลูก
เมื่อวาน
แม่น เพิ่นว่าสิให้โชคใหญ่ ปู่กับย่าอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาลูกหลานเพิ่นที่ซุมช่วยเฮ็ด อั่น ซุมบ่ทันได้นั่นน่ะช่วยเฮ็ดช่วยสร้าง
อืมมาซอยเฮ็ดซอยสร้างมันบ่
แม่นจ้ะ
อืม
เพิ่นสิเอาขึ้นมาเบิดเลย
อืม
คุณยายสิได้เงินก้อนใหญ่ เขาสิได้โชคใหญ่พร้อมได้รางวัลที่สี่
อืม
โอ้ย สาธุ
อืม
สาธุให้ได้ก็สิได้มาซอย
รางวัลที่สี่บ่
อืม
สร้างยายก็อยากมาสร้างเนาะ
อืม
มันมีรางวัลที่สี่กับรางวัลที่สอง
บอก
แล้ววันที่สองหลายใบก็ได้ดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเอาวันวันที่สองวันที่สี่ให้มันได้หลายๆใบเนาะ
อืม
แต่ว่า
สิได้มา
แต่ความคิดโลภมากเดี๋ยวอยู่นี่เนาะ
แต่ว่า
ก็สิได้มาซอยกัน
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้คุณยายรางวัลที่สองกับรางวัลที่สี่
สร้าง
โอ้ยโปรโมทมาใจคนนี้เอาแม่อยู่หน้ารถนะ
อ๋อให้ได้หลายๆ ครับเล็ด
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ทำพิธีถวาย ค่ะพี่น้องคะก็ถวายองค์พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเนาะก็สาธุบุญเนาะค่ะเจ้าภาพ ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะเพิ่นได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาการประเรียนน้ำ Pora Pharoi เนาะค่ะกับพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านโคกสว่างเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาถึงมาแกะเอายอดให้เบิ่งหน่อยนี่ เอากระดาษมาโซ่นี่แจะแจะเอายอดมาให้นะบ่บ่เอาแต่กระดาษแจะเอา เอายอดถือยอดให้หน่อยแม่ บ่นี่นี่เออเออนี่ละถือโซ่ให้จักบาทนี่
ดูยุ
เออ เออนั่นละนี่ละนี่ละ นะคะเพิ่นได้ร่วมอนุโมทนาสร้างศาลาการประเรียนนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพร้อมคณะนะคะพี่น้องค่ะยอดบริจาคนะคะหกพันหกร้อยห้าสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะพี่น้องเด้อขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะแม่ซื่นเนาะ
จ้า
สาธุเด้
สาธ
อุ ค่ะเอาสาธุเอาน้ำเพิ่นพร้อมเด้อพี่น้อง ค่ะสาธุเจ้าค่ะสาธุ เนาะปันไว้ปันลูกปันหลาน แหล่
แล่แล่เนี่ย
ยังก็ยังก็พ่อยังก็
จาน
ครูบา
หินเขี้ยวหนุมาน
หินแก้วหนุมานค่ะพี่น้อง
เป็นแร่เหล็กไหลชนิดหนึ่ง
อืมเป็นแร่
มาน
หินแก้วหนุมานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เขี้ยวเขี้ยวหนุมาน
เขี้ยวหนุมานเขี้ยว
เขี้ยว หินเขี้ยว
หินเขี้ยวหนุมานเนาะค่ะพี่น้อง
ทางฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นหินไอ้ แก้ว
นี่พ่อพ่อเอามาบ่เนี่ยนะ
บ่อันอาจารย์ทัด
จาน ครูบาเอามา
ครูบาเอามาแต่ฟังเล่า
อืม
ฮะ จ้า
คนอ้าปากเว้าแล่นมาใส่ปากเนาะ
อืม พอแล้ว
ต้นที่ว่าต้นไปอยู่วัด
วัดอาจารย์วัดอาจารย์นั้นวัดคู่หมอก
ใส
วัดพรมงคลบ้านพรมงคลก้อนที่เขาเป็น
ใส ใส
พอแล้วครับ
มาอยู่วัด
วัดคู่หมอก
เป็นมาไว้ เป็นมาไว้เป็น
อืม
โอเคตั้งเป็น เพิ่นก็สิเฮ็ดห้านหม้องนี้ล่ะ
อืม อืม
อันนี้เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดโครงการ
ต้องเป็นคนหลุมตึงเลืองตึงเลงไว้จังมา
อันนี้สิได้เฮ็ดฐานบัวใหม่บ่คะนี่มันทันได้เป็นดอก
เอาทาน ทานบัวป่ะครับ
เป็นหายก็เป็น
เอาบ่จะกลับหรอ
ไม่อยากกลับแล้ว
อืม
โอ้ฟันแม่นครับ อันที่อีดีแต่ไม่เงินอยู่
มันยังว่า
พระเอารถเอารถแกมารถมันสีขาวสีสั้นสีขาวอีหลีบัดนี้รถตัวนี้
มามาที่ผู้ที่สิมาถวายนี่อันคือหัวล้านๆน้อยเตี้ยๆจักหน่อยอยู่บ่
เอา
แล้วก็ไปแก้แล้วก็ไปเว้าสู่ฟัง
เอาผมมาก่อนหมู่หรอบ่
<laughs> สายบุญนั่นสิล่ะพ่อสายบุญ
ผมบ่หัวละล้านจักหน่อย
ผมดกปกไหลซะดอกเนาะพ่อเนาะ
ถูกบ่ล่ะ ได้มีบันไดอยู่ บันไดบันไดลงบันได
ลงบ่ได้ มันเป็นบันไดหั่นล่ะอยู่หั่นน่ะ
คอยยางลง
คอยลงเอา
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้เนาะค่ะ ปู่ย่าภูมิถ้ำหมาจอกเฮาเพิ่นก็ดึงลูกดึงหลานเนาะค่ะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างสร้างน้ำบ่อก่อศาลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอฮาโรโปข่าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอกบุญนำเด้อค่ะสำหรับผู้ไก่ผู้ไก่เนาะค่ะ บ้านโคกสว่างตำบลบะยาวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะพี่น้องค่ะกำหนดหมายเฮาก็สิเป็นวันที่สามสิบ เมษายนสองห้าหกห้าเนาะค่ะยกเสาเอกเสาโทเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมารวมบุญน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้อยู่ไกลก็เดินทางมาตั้งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะมานอนพี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเขาค่ะ บ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะขอบคุณขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้มารวมเป็นโรงครัวกลางเนาะค่ะไว้ต้อนรับขับสู่พ่อแม่พี่น้องปองไปเฮาเดินทางมาจากไสก็สิได้มาพักมาเซามากินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็มาตุ่มมาโฮมเอาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาเนาะค่ะใจบุญใจบุญใจศรัทธาก็มาตุ่มมาโฮมเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาซอยแอดมิน Pora Pharoi ทางถ้ำหมาจอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะพี่น้องบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะค่ะอยาก มารวมบุญก็เดินทางมาได้นะคะพี่น้องค่ะต้อนรับทุกทุกท่านเลยนะคะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิได้ ร่วมบุญนำกันเนาะค่ะยกเสาเอกเสาโทเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดสิไปส่อง กำหนดการค่ะไอ้ที่แน่นอนแล้วเนาะค่ะอีพ่อปู่นาคเฮาก็สิได้มาทำพิธีกรรมพิธีการโดยพ่อปู่นาคมหาลาภเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็มานอนพี่เด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่เดินทางไกลก็มานอนพี่ละค่ะเพื่อที่สิได้ทันงานเนาะค่ะงานเริ่มเก้าโมงเป็นต้นไปเด้อค่ะเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปเฮาถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าแล้วเฮาก็สิได้ ทำการยกเสาเอกทำพิธีกรรมพิธีการยกเสาเอกเสาโทต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะแปดเจ็ดแปดนะคะแล้วก็ แปดห้าแปดนะคะพี่น้องแล้วก็ยอด ยอดที่เพิ่นมารวมบุญในเทื่อนี้เนาะค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะสำหรับกำหนดหมายเฮาเนาะค่ะกำหนดงานเนาะค่ะวันที่สามสิบนะคะเมษายนสองห้าหกหกนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่ อยู่ไกลเนาะค่ะก็ให้เดินทางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมานอนเป็นหมู่แอดมิน Porn Pharoi อยู่ถ้ำหมาจอกพี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะสิได้มาตุ่มมาโฮมเนาะค่ะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยกันนะคะพี่น้องเด้อมาเอา เฮ็ดกับข้าวเอาบุญนำกันเนาะค่ะเฮ็ดโรงทานกลางเนาะค่ะเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องปองปายเฮาที่เดินทางมาร่วมบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเรียนเชิญเด้อค่ะครูบาอาจารย์ที่รู้จัก Porn Pharoi กะนิมนต์เลยเด้อค่ะหน่อยนิมนต์นิมนต์ค่ะ มาร่วมงานนำกันเนาะค่ะมาเป็น มาเป็นหยังก็หือ
เป็นสักขีพยาน
มา เออเป็นสักขีพยาน นะคะ มายกศาลาการประเรียนนำกันเนาะค่ะเสายี่สิบสี่ต้นเนาะค่ะอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อยี่สิบสี่มันบ่ออกงวดที่แล้วเนาะค่ะเผื่อมันมาออกงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเสาศาลาการประเรียนยี่สิบสี่ต้น อันนี้เสาหลักๆเนาะค่ะพี่น้องเสาใหญ่เสาหลักๆเลยยี่สิบสี่ต้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ก็สิมีตัวดีตัวเด็ดฝากตอนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง
ซ่าซ่าสันดอก มึงอย่าเว้าแล้วกูสั่นโดดๆๆอยู่
ก็สำหรับสำหรับเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะฝากไว้พิจารณานะคะ เลขนำโชคนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดแปดห้าแปดนะคะพี่น้องเด้อฝากไว้เนาะค่ะขอให้ได้เป็นเศรษฐีท่านต่อไปเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะขอให้โชคให้มานสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์เอาบุญนำกันนะคะ
ไปไปกลับมา
ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดัง ขอให้รวยสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
กูบ่ทันมาวันที่สิบเอ็ดเด้อ
ค่ะปรารถนาสิ่งใดแล้วบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้ประสบความสำเร็จสุอย่างเนาะค่ะ
เอาอะไร น้องรถทำไมรองเท้าอยู่ไหนลูกจ้าวันที่สิบเอ็ดปูสิมา
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดี
ปูได้แน่สิมามันหลายปูโพดผู้เพิ่นมาอันนี้ซอยก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามมึงเด้อว่าวันที่